ครบเครื่องเรื่องฟันกับ DragCura Podcast มีคราบเหลืองติดฟันทำอย่างไรดี คราบเหลืองติดฟันแบ่งได้ดังนี้ คราบสีเหลืองที่มาจากเศษอาหารที่ติดฟัน หรือคราบสีเหลืองของอาหารบางประเภทที่มีความเหนียว เช่น ลูกอม ถ้าเกิดมีคราบเหล่านี้สามารถเอาออกเองได้ โดยการแปรงฟันทำความสะอาด แต่ถ้ามีคราบสีเหลืองติดอยู่หลายวัน ทำความสะอาดแล้วก็ไม่ออก อาจเกิดจากคราบแบคทีเรีย และการแปรงฟันที่ผิดวิธี ซึ่งควรขอคำแนะนำจากทันตแพทย์ เพราะโดยปกติ ถ้าแปรงฟันอย่างถูกวิธีแล้ว คราบแบคทีเรียสามารถหลุดออกได้ คราบสีเหลืองอีกประเภทหนึ่ง จะมีสีออกเหลืองขาว หรือน้ำตาล เป็นระยะเริ่มต้นของฟันผุ เกิดจากแบคทีเรียในปาก จะย่อยแป้งและน้ำตาลจากอาหารที่เราทาน ให้กลายเป็นกรด ซึ่งกรดนี้จะมาทำลายผิวฟัน ทำให้ฟันมีการสูญเสียแร่ธาตุ ฟันตรงนั้นจึงเกิดลักษณะขาว เหลืองขุ่น หรือออกน้ำตาลได้ ควรปรึกษาทันตแพทย์ว่ามีความจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องทำการอุดฟัน บางกรณีที่ฟันผุระยะเริ่มต้นอาจจะไม่จำเป็นต้องอุดฟันเสมอไป แต่ทันตแพทย์จะแนะนำให้ใช้สารบางอย่างทาที่ผิวฟัน เพื่อให้เกิดขบวนการยับยั้งฟันผุได้ และพบกับเคล็ดไม่ลับการดูแลฟันเพิ่มเติมได้ที่ dracula.com.